สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟ ไอ ที ครับ วันนี้ผมก็ไปทีแมนนะครับจะมาแนะนำเทคนิคในการตั้งค่า BIOS คอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตนะครับหรือจริงๆใช้งานกับคอมพิวเตอร์ พี ซี ก็ได้นะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่ามีน้องถามมาว่าจะเข้าไป setup Windows ลง Windows ใหม่แล้วเกิดเจอปัญหาคือเข้าไปตั้งค่า BIOS ไม่เป็น ผมก็เลยคิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับมามาลองดูกันว่าการตั้งค่า BIOS ก็ทำกันยังไง ไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่า BIOS ผ่าน Windows สิบ นะครับเพื่อจะติดตั้ง Windows ใหม่นะครับขั้นตอนแรกนะครับให้คุณเข้ามาที่หัวข้อ Start ครับจากนั้นให้เลือกหัวข้อ Setting ครับจากนั้นให้เลือกไปที่หัวข้อ Update and Security ครับแล้วก็มาที่หัวข้อ Recovery ครับ Advanced Setup ครับแล้วก็กด Restart ในส่วนตรง Restart ปุ๊บเนี่ยนะครับมาที่ Troubleshoot ครับกดตรงนี้นะครับแล้วมาที่ Advanced Option ครับจากนั้นให้คุณกดหัวข้อนี้เลยครับหัวข้อสำคัญ UEFI Firmware Setting นะครับกดเข้าไปในหน้านี้นะครับมันจะถูกทำการเข้าไป Restart เพื่อที่จะเข้า BIOS ครับนี่นะครับเข้าไปที่หน้า BIOS แล้วนะครับซึ่งพอมาถึงหน้านี้นะครับให้คุณเลือกไปหัวข้อในส่วนของ Boot กดให้กด เอฟ แปด ลองกดซิอ่าจากนั้นให้คุณเลือกหัวข้อก็คือ ยู เอส บี นะครับอันนี้ก็คือเรากดแล้วก็เลือกแล้วมันก็จะ auto ลงไปได้เลยนะครับสำหรับการติดตั้งในส่วนของ Windows เราจะปรับค่าถ้าสมมุติว่ากรณีที่มันมีเพิ่มเติมในอนาคตก็กดตรงนี้ได้นะครับนี่คือการเข้า BIOS ผ่าน Windows ผมขอเสริมอีกนิดนึงนะครับอันนี้กดข้ามไปนะครับกรณีที่ใช้ในส่วนฟังก์ชันนี้ได้เนี่ยต้องเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ที่มี UEFI นะครับแต่ถ้าเกิดคนไม่มีเนี่ยคอมพิวเตอร์รุ่นเก่ากดเริ่มต้นให้กด อี เอส ซี ก่อนครับ อี เอส ซี เนี่ยมันจะเข้ามาในหน้า Boot นะครับสำหรับ ASUS เนี่ยมันจะเลือก Boot ได้ แต่ในกรณีบางเครื่องมันไม่สามารถกด อี เอส ซี ได้มันเวลาเข้า Boot Setup นะครับให้คุณสังเกตมุมด้านขวานะครับหรือมุมด้านซ้ายมันจะเขียนบอกว่าคุณต้องกด Boot Option อะไร และคุณก็กดเลือกอันนั้นแหละครับเพื่อ Boot แล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่เป็น ยู เอส บี ที่คุณจะต้องการติดตั้ง Windows เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเป็นไงบ้างครับกับการ Setup BIOS ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมฮะใครก็สามารถเซตได้นะครับเพียงแต่ว่าเริ่มต้นถ้าเกิดเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าเนี่ยอาจจะต้องกดในส่วนของการดูในส่วนของการเริ่มต้นบูตเข้ามาครั้งแรกนะครับแต่ถ้าเป็น Windows ที่ติดตั้งมาแล้วนะครับและเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับสามารถกดไปเลือก Recovery ได้นะครับก็สามารถเข้าไป Setup ได้เหมือนกันนะครับเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะต้องการ Setup Windows นะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง Catch ไฟ ไอ ที ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วพบกันใหม่กับ Catch ไฟ ไอ ที ครับ